การท่องเที่ยวไม่ใช่เป็นเรื่องเพียงแค่การพักผ่อน มันเป็นช่วงเวลาที่พ่อแม่ลูกได้อยู่ด้วยกัน นั่น รอยเท้าหมูป่า ลูกช่วยพ่อดูได้ไหมว่าถ้าจะไปที่นี่เนี่ยมันอยู่ตรงไหนของแผนที่ เอาปากกาไปวงในแผนที่กันดู
ชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง
คือแทนที่จะทำให้เป็นหน้าที่ของพ่อแม่แต่ให้เป็นภารกิจของครอบครัวไปเลย
นั่นคือกระบวนการเรียนรู้
อืม
เราจะไปช้าสักนิดหนึ่งเขาผิดบ้างก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
ลึกๆเนี่ยคุณต้องรู้ว่าแผนที่เนี่ยคือทฤษฎี อย่าคิดว่าการเรียนอยู่ในห้องเรียน ผมสร้างเงื่อนไข สร้างสภาวะแวดล้อมให้ลูกเนี่ยได้เรียน
อืม
จากการไปเที่ยว
เวลาเดินทางไปท่องเที่ยวเนี่ยถือว่าเป็นช่วงเวลาพักผ่อนไปเลยหรือว่ายังจะต้องเป็นเวลาที่ต้องมีการบอกกล่าวสอนลูกในเรื่องต่างๆหรือว่าลูกสาวเนี่ยได้เรียนรู้อะไรจากการท่องเที่ยวบ้างคะ
มันเป็นช่วงที่พ่อแม่ลูกได้อยู่ด้วยกัน
ค่ะ
เพราะสถานการณ์บังคับ จะต้องอยู่บนรถด้วยกัน จะต้องไป อยู่ที่ห้องพักร่วมกัน จะต้องไปไหนๆร่วมกัน ไปกินข้าวร่วมกัน
ค่ะ
ปัญหาคือว่าคุณจะสร้างบรรยากาศแห่งการเรียนรู้อะไร นอกจากว่าอยู่ใกล้ชิดกันเท่านั้น มันก็อยู่ที่ว่าคุณเลือกที่ไป
ค่ะ
ตั้งแต่ลูกผมตัวเล็กๆผมเคยชวนเขาไปเดินป่า
อ๋อ
ไปที่นู่นที่นี่ เพราะว่าผมคิดว่า เด็กที่โตในกรุงเทพเนี่ยเขาคงไม่รู้จักป่า
ค่ะ
ไม่รู้จักความอุดมสมบูรณ์ของพันไม้ที่มันมีความหลากหลาย ไม่รู้จักพืชคลุมดิน ซับน้ำ ไม่รู้จักคำว่าต้นน้ำมันมาอย่างไง
อืม ค่ะ
ไม่รู้จักสัตว์ที่อยู่ในป่า เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ผมชวนลูกและภรรยาผมเนี่ยตั้งแต่ก่อนแต่งงานเราก็ไปเที่ยวป่าด้วยกันบ่อยๆก็เอาลูกไปเที่ยวป่า
ค่ะ
ไปเดินป่าเนี่ยบางที2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง ให้เขารู้จักด้วยบางทีเขาก็ผจญภัยก็สนุก ไปไต่ขอนไม้ในป่ามั่งข้ามแม่น้ำข้ามลำธารโดยใช้ที่ต้นไม้มันล้มบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
เป็นเหมือนการเล่นแบบหนึ่งของเขาด้วย
เป็นเล่นด้วยแล้วก็ได้เรียนรู้โดยไม่ต้องพูด
ค่ะ
เพราะเขาจะซึมซับ แม่เขาเดินไปเขาชอบดูดอกไม้ดอกนู้นดอกนี้ก็คุยกันเขาก็ได้รู้จักดอกไม้
อืม
นั่น รอยเท้าหมูป่า
อ๋อ
อันนี้โป่งโป่ง
ยังไงคะอาจารย์อ๋อโป่งค่ะ
ก็จะได้เห็นรอยเท้าก็บอกโป่งเนี่ยทำไมสัตว์จึงมากินมีเท้ากีบเท้านู่นเท้านี่ ผมว่าอันนั้นก็ทำให้เขาเนี่ยได้ซึมซับโดยที่ไม่ต้องมานั่งบอกว่าป่าสำคัญอย่างไรพันธุ์พืชมันเป็นเบญจพรรณเป็นยังไง ผมว่าอันนี้ก็ทำให้เขาได้เรียนรู้
แล้วอาจารย์ไม่ได้นึกถึงความลำบากแล้วคะโอ้ยลูกฉันจะไปลำบากหรือเปล่าตัวเราเองจะลำบากหรือเปล่าน้ำท่าไม่น่าจะพร้อมไฟเฟอร์ก็ไม่น่าจะมีที่สำคัญต้องทำการบ้านไปก่อนถึงจะสามารถบอกลูกได้ว่านี่เป็นรอยเท้าแบบไหนอันนี้ป่าแบบไหนยังไงบ้าง
จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ลำบากนักหรอก
ค่ะ
เพราะบ้านพักป่าไม้เขาก็รองรับอยู่ แล้วก็ให้หัดให้เขาไปเห็นอะไรที่มันต่างๆและให้เขาอยู่ในสภาพที่มันต่าง
ค่ะ
กับสะดวกสบายอยู่ที่บ้าน และขณะเดียวกันการเรียนรู้เนี่ย นอกจากว่าเราจะพอรู้ที่จะคุยกับลูกบ้าง แต่ไม่คุยตรงก็เราก็คุยกันเองไปดูรอยเท้าแล้วก็ถามเจ้าหน้าที่ป่าไม้หรือคนอื่นที่เขามีความรู้แล้วเราก็พาเราเดินป่า
อ๋อ
ตังเวลาเดินป่าเนี่ย ไม่เดินด้วยตัวเองเพราะว่าเดินป่าเนี่ยเดี๋ยวก็หลงเพราะมันเหมือนกันหมด
ค่ะ
จะต้องมีเจ้าหน้าที่ในการเขานำทาง และเขาก็เป็นผู้รู้เป็นครูอย่างดีเลย
อืม
เขาจะหยุดให้เราลองดูซิว่าตรงนี้มีอะไรเอ่ยเนี่ยเจ้าที่เก่งๆเขาเป็นงั้นนะ
ค่ะ
ผมก็ค้นดูโอ้รองเท้านาลีโอ้
อ่า
ลูกก็ฮะรองเท้านาลีเป็นยังไงก็คุยไปคุยมาเขาก็อธิบายให้ฟังมันก็จะ เรียนรู้ไปเรื่อยๆอันนั้นคือการเที่ยวในประเทศ
ไม่ผิดถ้าคุณพ่อคุณแม่จะพาเป็นกระแสไปเที่ยวทะเลเป็นกระแสไปเที่ยวภูเขาแต่ว่าควรจะคิดนิดหนึ่งว่าลูกจะได้เรียนรู้อะไรจากการไปเที่ยวในแต่ละครั้งแต่ละที่บ้าง
พอคุณพูดว่าเที่ยวทะเลทำให้ผมนึก ตอนเขายังตัวเล็กๆอยู่ ครั้งหนึ่งผมเคยเล่าให้คุณฟังว่าเวลาเพื่อนผมก็จะ
อืม
เพื่อนก็จะชวนกันไปแล้วพ่อแม่ ของเพื่อนเนี่ยก็จะไปด้วยกัน ครั้งหนึ่งผมไปกระบี่
ค่ะ
ไปพักอยู่ที่มารีไทม์ยังจำได้แต่เขาตัวเล็กๆเลย
<chuckles>
เสร็จแล้วก็ผมก็นึกสนุกอันนั้นอาจจะเป็นความเสี่ยงของผมแต่ว่ามันมากเกินไป
ค่ะ
ผมก็เอาเรือหางยาวเนี่ยมารับที่กระบี่มารีไทม์ออกทะเลเลยจะไปเกาะไก่
อืม โอ้ค่ะ
<laughs> เสร็จแล้วมันมีคลื่นผมก็ไม่ได้ดู เรือหางยาวนึกภาพออกในทะเล
ค่ะค่ะ
มันก็คือปึ้ง ปึ้ง
กระแทกคลื่นเลย
ปึ้งกระแทกคลื่น
ค่ะ
ผมเนี่ยไม่เคยกลัวเพราะผม ว่ายน้ำเป็น แต่ว่าพ่อแม่เพื่อนของลูกเนี่ย
<chuckles>
เขาสวดมนต์กันตลอดทางและเขาก็พอกลับมาขึ้นฝั่งเขาก็บอกว่า เขาจะจำวันนี้ไปที่สุดเลยเพราะเขานั่งลุ้นอยู่ <laughs> อันนั้นก็มันก็บางทีก็เจอความเสี่ยงบ้างซึ่งเราคาดไม่ถึงผมควรจะเช็คอะไรดีกว่านี้อันนี้ก็ยอมรับความผิดพลาดคุณก็ถามว่าแล้วไปต่างประเทศใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ยังจำได้ว่าประเทศแรกๆเลยเนี่ยผมพาเขาไปนิวซีแลนด์
อืม
แล้วก็เมื่อไปเนี่ย แทนที่ผมจะประคบประหงมเขาอยู่ในรถ แล้วผมก็จัดการให้หมดทุกอย่าง แต่ขอโทษเขายังตัวเล็กอยู่
ประมาณสักกี่ขวบคะอาจารย์
7 ขวบ 8 ขวบ
ป .2 ป.1 ป.2 เองค่ะ
นะเขาก็ยังขับรถไม่ได้หรอก แต่ว่าเขาน่าที่จะ รู้จักการดูแผนที่
อ่า
ถนนหนทางเป็นอย่างไร เขาน่าที่จะเรียนรู้ว่า พ่อเวลาไปต่างแดนเนี่ยต้องไปหาข้อมูลอย่างไร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอไปถึงผมเช่ารถผมขับไป ผมก็จะแวะไปที่เขามีรูปตัว I หมายว่า information
อืม ค่ะ
ก็ไปหา information ก็บอกลูกไปด้วยกันนะเป็นเพื่อนพ่อ เขาก็ไปยืนอยู่เราก็ พูดภาษาอังกฤษเขาก็ฟังได้นิดๆหน่อยๆไม่ค่อยรู้เรื่องเราก็ค่อยๆคุยกับเขาด้วยว่าเมื่อกี้พ่อคุยอะไรกัน
อืม ค่ะ
เราก็ได้แผนที่มาเราก็ได้สถานที่ว่าเราควรจะไปไหนเอามาเลือกดู เขาก็เริ่มมองเห็นว่าอ๋อไอการไปเที่ยวเนี่ยก็จะต้องเลือกดูว่าจะไปไหนในเวลาอันจำกัด ขณะเดียวกันมีแผนที่
ค่ะ
เอาแผนที่มาศึกษา บอกลูกช่วยพ่อดูได้ไหมว่าถ้าจะไปที่นี่เนี่ยมันอยู่ตรงไหนของแผนที่เอาปากกาไปวงในแผนที่กันดูไปขีดเส้นว่าเราอยู่ตรงนี้เราจะไปยังไงอะไรต่อมีอะไร วางแผนร่วมกัน
ค่ะ
เพราะเขาก็อยากทำเพราะว่าพ่อก็ไม่รู้หรอกที่นี่ไม่เคยมาเหมือนกัน
อืม ค่ะ
เด็กจะรู้สึก
คือแทนที่จะทำให้เป็นหน้าที่ของพ่อแม่แต่ให้เป็นภารกิจของครอบครัวไปเลยค่ะ
แล้วเขาก็จะรู้สึกว่า เขาก็ช่วยได้เพราะพ่อก็ยังไม่รู้เหมือนกันเรามาช่วยกันคิดเห็นไหม
ค่ะ
มันดีกว่าพ่อรู้แล้วไปสอนเขาว่าเราอยู่ตรงนี้นะเราจะไปตรงนี้นะเขาก็ได้แต่ฟังแต่ทีนี้เขาก็ช่วยเราคิดช่วยกันเขียนขีดแผนที่พอเสร็จเรียบร้อยขึ้นรถ ก็เลยบอกลูกว่าลูกช่วยดูแผนที่ให้ด้วยได้ไหมเดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายหรือเดี๋ยวจะเลี้ยวขวาแยกหน้าจะไปไหนยังไง
ค่ะ
เขาก็นั่งดูแผนที่เขาก็บอกไปเรื่อยๆบางครั้งก็ผิดเพราะตัวเล็กๆแต่ว่าเราก็ต้องใจเย็นนั่นแหละครับคือการเรียนรู้ของเขา
อืม ค่ะ
ในที่สุดเขาก็เลยพอจะรู้ direction รู้ทิศทางรู้การดูแผนที่ รู้ว่าถ้าจะไปทางนี้ไปที่นี่ มันไป ตรงก็ได้อ้อมก็ได้หรือจะไปเส้นไหนดีเขาก็ต้องนั่งคิดนั่งตัดสินใจเพราะว่า ผมคิดว่านั่นคือกระบวนการเรียนรู้
อืม
เราจะไปช้าสักนิดหนึ่งเขาผิดบ้างก็ไม่เป็นไร
ค่ะผู้ใหญ่หลายๆคนเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องแผนที่หรือว่าเรื่องการเดินทางหรือแม้แต่กระทั่งการวางแผนเดินทาง ปัดความรับผิดชอบของเด็กไปเลยก็คือไม่ให้เด็กเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะคิดว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่แต่ที่อาจารย์เนี่ยแปลกคือไม่ใช่
อืม อืม อืม
มันมีวิธีคิดยังไงบ้างคะอาจารย์สะท้อนได้ยังไงบ้างหรือเรียนรู้อะไรบ้าง
ผมสร้างเงื่อนไข สร้างสภาวะแวดล้อมให้ลูกเนี่ยได้เรียน
อืม
จากการไปเที่ยว 1เรียนรู้ที่จะหาข้อมูล 2เรียนรู้ที่จะวางแผนและ 3เรียนรู้ที่จะใช้แผนที่
ค่ะ
เพราะแผนที่เนี่ย ก็คือทฤษฎีที่มีคนชอบพูดว่าเราเป็นนักปฏิบัติเราไม่ใช่ทฤษฎีแต่แผนที่เนี่ยคือทฤษฎีนะครับ
อืม
จะได้เรียนรู้ว่าโอ้ โลกนี้เนี่ยมันจำลองเป็นหลักการมาเป็นโมเดลได้มันเป็นทฤษฎี
อืม
แล้วเขาจะได้เรียนรู้ต่อไปว่า อย่างอื่นๆพฤติกรรมของคนในมนุษย์ อย่างอื่นๆมันก็สร้างทฤษฎีขึ้นได้คือจำลองออกมาได้อันนั้นลึกๆที่ซ่อนอยู่เพราะว่าผมเป็นอาจารย์ที่สอนทฤษฎีอยู่ก็ไม่ต้องพูดให้เขาค่อยๆซึม
ค่ะ อืม ค่ะ
เสร็จแล้ว เวลาที่ เราขึ้นเครื่องบิน ผมก็มักจะมีอุบาย
ค่ะ
หรือมีกุศโลบาย สร้าง ให้เขาเนี่ยได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง พอเข็นกระเป๋าไปผมก็บอกลูกเดี๋ยวต้องช่วยพ่อหน่อยนะพ่อเนี่ย
อืม
ถือกระป๋องกระเป๋าลูกช่วยหน่อยเดี๋ยวไปดูที่ว่าเราจะนั่งกันที่ไหนดีสมัยนู้นเนี่ยมันไม่มีจองล่วงหน้า
ค่ะ
มันก็จะต้องเข้าไปที่เคาน์เตอร์แล้วก็ไปเลือกที่นั่น เสร็จแล้วเขาก็จะต้องตรวจดูว่าเรามีวีซ่าไหมตรวจเอกสารการเดินทางทุกอย่างลูกก็ไปยืนชะโงกชะเง้อดูแล้วให้ลูกเขาส่งบ้างอะไรบ้าง
อืม
เขาก็เริ่มที่จะค่อยๆเรียนรู้ว่า เวลาจะเดินทางไปต่างประเทศต้องเอากระเป๋าไปที่ไหนยังไงมีแท็กติดอย่างไร แล้วก็กระบวนการเนี่ยมันเขาต้องตรวจสอบอะไร
ค่ะ
แล้วก็จะต้องกรอกใบ ในการที่จะออกเดินทางต่างประเทศต้องมีการกรอกส่ง immigration ส่งตำรวจตรวจคนเข้าเมืองอย่างไร เขาก็เริ่มเรียนรู้จากที่เห็น ทั้งหมด
อืม
ครั้งแรกเขาไปดูกับผม
ค่ะ
ไปช่วยผมจับนิดจับหน่อย ถัดออกมาผมก็ให้เขาช่วยมากขึ้น มากขึ้น จนกระทั่งทริปหลังๆ การเดินทางหลังๆผมก็จะบอกว่าโอ้พ่อ มีปัญหาขอนั่งตรงนี้นิดหนึ่งลูกช่วยไปเลยเอากระเป๋าไปเช็ค
อืม
ให้หน่อยไปเลือกที่นั่งอย่างที่เราเคยเลือกกันนะมันดียังไงลูกก็เลือกเถอะ
ค่ะ
เขาก็เริ่มที่จะไปทำ ตกลง ผมก็นั่งดูว่า ถ้าเขาเดินทางเองต่อไปในอนาคตเขาไปได้ละเพราะว่าเดินทางก็ได้ ไปวางแผนท่องเที่ยวก็ได้ดูแผนที่ก็เป็นพักที่ไหนเราก็เอาเขาเข้าไปร่วมตลอดว่าเราจะพักที่ไหนดีไปเลือกโรงแรมเขาก็ไปเลือกกับผม
อืม
คุณรู้ไหมเดี๋ยวนี้ผมสบาย
ค่ะ ให้ลูกสาวช่วยดูแลทุกอย่างได้เลย
ปีที่แล้วผมไปญี่ปุ่นไปอิหร่านไปนู่นไปนี่ แล้วผมกำลังจะไปอังกฤษเร็วๆนี้ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
<laughs>
เพราะ เขาเซียนกว่าเราแล้ว ผมก็ไว้ใจและเขาก็เป็นทุกอย่าง
ค่ะ
เขาจองที่พักเขาวางแผนเดี๋ยวนี้ยิ่งเขามีอินเทอร์เน็ตมีภาพทั้งหมดเขาจัดทำเรียบร้อย เพราะเราคิดว่าเขามีประสบการณ์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนี้เราสู้เขาไม่ได้
ค่ะ
เราก็เป็นการลงทุนอย่างหนึ่งใช่ไหมมองในแง่ตัวเราเองพอเราแก่ตัวลงเราก็สบายขึ้น
ค่ะกลับกลายเป็นว่าทุกวันนี้คุณพ่อต้องถามลูกสาวซะแล้วว่าพ่อควรทำยังไงบ้าง
ถูกต้อง
ในการไปทริปครั้งนี้
ถูกต้องและเขาเป็นคนนำเลยจะพักที่ไหนผมยังไม่รู้เลย
อืม <chuckles>
แล้วไปเนี่ยผมก็บอกเวลาเขาถามผมก็เอาเลยลูกตามสบายเรา ไว้ใจเชื่อมือแล้ว
ค่ะ
และเราเองก็สบายขึ้นใช่ไหมครับ นั่นแหละครับคือการ เลี้ยงลูกที่จะทำไงให้เขาได้เรียนรู้จากการไปท่องเที่ยวอย่างที่คุณถาม
ค่ะหลักๆแล้วดูเหมือนว่าทุกเรื่องการมีส่วนร่วมของลูกสำคัญมาก ที่จะพัฒนาลูกไปสู่การเป็นมืออาชีพในแต่ละเรื่อง
ถูกต้อง อย่าคิดว่าการเรียนอยู่ในห้องเรียน ห้องเรียนของประเทศไทยเนี่ย มักจะเรียนโดยการพูดให้เด็กฟัง และเวลาที่เรียนในห้องเรียนมันน้อยนิด เวลาที่เขาอยู่กับเราไม่ว่าที่บ้านหรือไปที่อื่น ในหนึ่งปีมากกว่าอยู่ในโรงเรียนเยอะแยะเลย ทำไมเราไม่ให้เขาเรียนรู้จาก ประสบการณ์จากความจริง เราเหมือนเป็นครูที่สำคัญมากๆสร้างเงื่อนไข สร้างระบบให้เขาได้เรียนรู้ เราเป็นอย่างไรนึกซะว่า เขาเนี่ยเรียนแบบครู
อืม
เราเนี่ยเป็นครู เพราะฉะนั้นเราต้องทำตัวให้เขาได้เรียนรู้ เรารักเขาเราก็หวังว่าเขาจะเติบโตที่ดีในอนาคตเราก็ต้องทำตัวให้ดีด้วย มันกลายเป็นสอนตัวเราเองด้วยที่เราจะต้องพยายามสร้างสิ่งแวดล้อมสร้างตัวเองสร้างพฤติกรรมให้ดี